ไอ้หน้ากูเนี่ย ไอ้แม็ก
เข้าบ้านแล้ว
แม็กแม็ก แม็ก
แป๊บนึง
ตายแม็ก
สุดยอดเก็บมายิงผมยิงโอ้โห
แตกหนึ่ง แตกสอง บ้าน ตายสอง
ไหนวะ
ตายสอง ตายตายตาย ตายสอง
แกงเกิด
แตกหนึ่งแตกหนึ่งหลังบ้าน แตกหนึ่ง แตกแตกลบ20ตายหนึ่งดิสไลค์คลิปมันอยู่ แตกแตกหนึ่งไม่ต้องแป๊บนึงแตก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  ตายตาย แตกแตกแตก มาแล้วเนี่ย ตายลบ20ตายหนึ่งลบ20หน้าตายหนึ่ง
วิ่งตามไป ตายพี่
หน้าตายสอง
ว่ะ
หน้าตายสาม
โอ้ย
ตายหนึ่งตาย
มันจะกดกูก่อน
ตายสอง ตายสาม เข้าแล้ว ตายหนึ่ง ตายสอง ตายสาม เฮียตัวผู้หญิงค้างเลย ตายหนึ่ง ตายหนึ่งแล้ว ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง ตรงเนินแตกตรงเนิน แตกสองแตก